มีอัปเดตเล็กๆของ Marvel Future Fight นะ เป็นชุดของ เป็นยูนิฟอร์มของ Sunbird นะครับ แล้วก็ ยูนิฟอร์มของ Jade Dragon Blue Dragon Jade Dragon มันอาหารปะ <laughs> นะครับ แต่ที่น่าสนใจจะเป็นของ Miss Marvel มาสักทีนะ กว่าจะมา เดี๋ยวไม่เกิน2อาทิตย์น่าจะมีของนั้นนะ นี่ Miss Marvel ฮะ มีของ ชีฮักนะครับ ชีฮักน่าจะเป็นชุดสูท <laughs> สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู skill ของ Miss Marvel กันดีกว่านะ ผมก็ไม่ได้ อัปเกรด Miss Marvel เท่าไหร่ นะครับ ยัง ไม่ได้ขึ้น tier 2เลย นะครับ มัวแต่ไปอัปเดตของ ตัวเนี้ยแทน นะครับ อยู่ไหนล่ะ Miss Marvel นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเราลองมาเล่นหน่อยดิ เป็นยังไง เนื้อเรื่องหนึ่งจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> นี่โดนตีน็อกเลยนะ นี่ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ เพิ่งเปิดเนี่ย เพิ่งอัพ ซึ่งซื้อ คอส แล้วก็เพิ่งซื้อยูนิฟอร์ม แล้วก็เล่นเลยเนี่ยนะครับ โอ้โห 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 มีตูมตามเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นะครับ มีตูมตามเหมือนกันนะ อ๋อ มันจะเห็นของคนอื่นซ้อนด้วยสินะ แหม เห็นดวงตาก็ ต้องยอมแล้วนะ ตอนนี้รู้สึกจะซื้อแค่ พันนิดๆเองนะ พันไม่ถึง 1,700 มัน discount อยู่ฮะ มัน discount อยู่ นะครับ skin สวย หน้าสวยด้วย นะครับ เป็นไงสวยเลยนะ เดี๋ยวมาปั้นกันต่อนะ อันนี้เป็นอัปเดตเล็กๆของทาง Marvel Future Fight นะ เขาแอบอัปเดตอยู่